ครับ อันนี้ที่วัดเขาไทรอ่อนนะครับ ช่างก็ กำลังสร้างโบสถ์ มีช่างพิมพ์ลาย ที่จะแปะรอบโบสถ์นี่นะครับ พระท่านก็คุมงาน
แบบอันนี้จะแบบสองอัน
ครับ
นี้ เงยหน้าดูสิยงแขกเอ้ย
<laughs> ครับ <laughs> นี่ช่างเราเลยนะครับ ช่างประจำวัดเราเลย ฝีมือดีครับ ช่างแต่ละคนฝีมือดีเลย ครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับ ด้านในก็ กำลังทำฝ้ากัน ครับสวัสดีครับ โอ้ขึ้นโครงแล้วเนาะ ครับอุดหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ อุดหลังคาเรียบร้อยไม่ต้องห่วงรั่วแล้วรอยรั่วไม่ต้องกลัวแล้วครับ อุดหลังคาเสร็จปั๊บก็เริ่มทำโครงกันแล้ว โครงของ
มาทางนี้เลยโยมพี่
ฝ้านะครับ
ทำฝ้าแปดทิศ
ครับ หลวงพ่อท่านออกแบบเองเลยนะครับ
แล้วก็ตัวนี้จะติดวอลเปเปอร์ก็เลย ให้น้องเขา ทุบออก
ครับเริ่มแกะลายออก
แกะลายออกเลยจะติดวอลเปเปอร์ดีกว่า
ครับ
จะได้สวย
ครับ ครับนี่คือ กำลังก่อสร้างกัน อุดหลังคาแล้วไม่มีรูแล้วนะครับรูก็มืดหมดแล้ว เมื่อก่อนรูยังโบอยู่
เพราะว่า เหลือแต่นี่ข้างๆนี้พอ จะนั่นย้ายนั่งร้านก็จะมาอุดให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับยังมีรูข้างๆอยู่ตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับเดี๋ยวช่างจะย้ายนั่งร้านแล้วก็มาอุดให้นะครับ ตรงนี้กำลังขึ้นโครงของฝ้าอยู่ ฝ้าเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับฝ้ารูปแปดเหลี่ยม3ชั้น ครับนี่คือ อัปเดตให้นะครับอัปเดตให้ดูว่ามีการก่อสร้างครับที่โบสถ์ของวัดเขาไทรอ่อนนะครับ